ค่ะมาตามตัวเลขของน้องภูมินะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะแอดนีก็ได้ข่าวว่าน้องภูมินะคะ ให้ถูกมา อ่ากี่งวดติดแล้วค่ะพี่ทัศน์
ตอนที่เก้าหนึ่งเก้า
ตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้าแต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายน้องเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้ตามน้อง ไม่ใช่ว่าไม่เคยไม่ได้ตามเลยแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะวันนี้ก็ บางครั้งก็พี่ทัศน์ก็ลืมบอกบ้างนะคะ ตัวเลขนะคะ ค่ะวันนี้มาพี่ทัศน์ก็บอกว่าอาเลขน้องภูมิให้แล้วนะคะ ก็เลยไปสอบถามแล้วก็พูดคุยกับพี่ทัศน์กันดีกว่านะคะ สำหรับตัวเลขของน้องภูมินะคะสวัสดีจ้าพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
จ้า ได้ข่าวว่าน้องภูมิ ให้ถูกมาหลายๆงวดแล้วบ่คะ
ครับ ครับหลายงวดตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้านะครับจุดธูปนั้นแม่เขาได้ประมาณแปดหมื่น
โอ้ได้แปดหมื่น
ครับ
สามตัวเลยบ่
ครับสามตัว
อืม
ก็ครั้งที่สองมัน ออกอะไรเนาะอันนั้นผมจับไม่ได้ อันนั้นพ่อเขาก็ถูกหนึ่งร้อย
ค่ะ
และครั้งที่สามที่บอกก็เขาไปได้เลขท้ายสามตัวประมาณหกใบ
อืม
อันนี้ครั้ง ครั้งที่สี่ที่ที่ออกหนึ่งสองศูนย์ก็คือ
ตัวนี้เลย
ครับตัวนี้ที่ออกเขาได้แปดสองศูนย์กับห้าหนึ่งสอง
งวดก่อน
ครับงวดก่อนอันนี้แม่เขาได้ประมาณเจ็ดพัน แต่งวดนี้เขามาเมื่อวันอาทิตย์
เขามาเมื่อวันอาทิตย์
ครับวันอาทิตย์
น้องภูมิมาเมื่อวันอาทิตย์
ครับมาแล้วก็เอา ข้าวเอาผลไม้มาถวายหลวงปู่
อืม
ก็มีเครื่องดื่ม
ค่ะหลังจากที่โชคดีบ่
ต่างๆ ครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
อ๋อ
อันนี้เขาเขียนชื่อเขาไว้เลย
อ๋อเขาเขียนเองทำเองหมดเลย
ข้างบนครับเขาเขียนเองหมดเลย เขียนชื่อตรงนี้
จ้ะ
เดี๋ยวจะยืนบอก
จ้ะ
คือตรงนี้ผมเขียนที่งวดก่อนผมเขียนตรงนี้ผมเขียน
อืม
ตรงนี้ผมเขียนอันนี้เขาเขียนเองอันนี้เขาเขียนเองเขียนเองชื่อเขา
อืม
รัชนนท์เจียนงาม
จ้ะ
ครับแล้วเขาก็อันนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้บอกฟันน้องพบเพราะเป็นเด็กอันนี้เขาเขียนให้เลยผมก็บอกว่า
จ้ะ เขาเขียนให้เลย
เขียนให้หกห้าเจ็ด
อืม
อันนี้น้องภูมิมาจุดธูป
จุดธูปได้ตัวไหนคะ
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
ครับ
แล้วงวดก่อนก่อนที่ที่ได้อ่ะแปดสองศูนย์กับห้าหนึ่งสองจุดธูปเหมือนกันปะคะ
แปดสองเอห้าหนึ่งสองจุดธูปอันนี้เขาเขียนให้แปดสองศูนย์ ครับ
อ๋ออันนี้เขาก็เขียนให้เหมือนกันเขียนให้ห้าหกอ่าหกห้าเจ็ด
ครับ หกห้าเจ็ด ครับแล้วก็ธูปสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์อ๋อให้ทั้งตัวเลขที่เขียนให้แล้วก็จุดธูปด้วย
ครับ
บังเอิญงวดงวดก่อนนู้ถูก
ครับ
ตัวที่จุดธูปเนาะ
งวดนี้ผมก็บอกบอกบอกพี่ที่อยู่กรุงเทพเหมือนกันแต่พี่ซื้อแต่ลอตเตอรี่
อืม
ไม่ได้ตัดเล่น
ค่ะ
ครับ
น้องเขียนให้หกห้าเจ็ดนะคะ
ครับ
คือจะ
ห้าเจ็ดสี่สองศูนย์
จะให้หรือจากฝันหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าน้องเขาก็เขียนให้
ครับคือเขาเขียนให้เลยแต่แต่เราจะบอกว่าฝัน ก็บอกว่าเอ๊ะเด็กทำไมฝันเขาฝันเหมือนกันแต่เขาเขาจะออกออกแบบเราไม่ได้แต่เขาก็
อืม
บอกว่าเดี๋ยวน้องภูมิเขียนให้
เขียนให้เลย อืมเขาเขียนให้เลยสามตัว
เขาก็เขียนหกห้าเจ็ด ผมย้ำว่าน้องภูมิเลขอะไรแบบนี้อันนี้เลขหกเลขห้าเลขเจ็ดเขาอธิบายหมดทุกอย่างแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปอย่างแต่ก่อน
อืมค่ะ
ครับ
หกห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดก็ได้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ก็เลย ครับ อันนี้แม่เขาก็มาด้วยก็จุดธูปให้น้องภูมิเป็นคนจุดธูปน้องภูมิก็อธิษฐาน
ไปจุดตรงไหนเนาะค่ะ
บนกระท่อมเลยครับช่วงวันอาทิตย์คนก็มาเยอะแต่น้องภูมิก็
ตรงกระท่อมเลยบ่ อืม
จุดอยู่อย่างนั้นแหละจน จนหมด
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเลขงวดนี้ก็เขียน ที่หนึ่งมิถุนา
ค่ะหนึ่งมิถุนา
ครับถ้าได้ถ่ายคลิปตลอดก็ก็น่าจะรู้ว่าน้องภูมิให้ถูกไม่ถูกแต่แม่เขาก็ถูกตลอด
จ้ะแต่ก่อนพี่ทัศน์ก็จะถ่ายคลิปไว้เนาะ
ครับ พอดีผมไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยมีเวลาถ่าย
ค่ะ
ทำคือทำทุกอย่างที่อยู่ในกระท่อมนี้ไม่ค่อยได้หยุด
จ้ะ
ครับ
แต่ก่อนน้องก็มาแล้วก็พี่ทัศน์ก็จะถ่ายคลิปให้หรือไปถ่ายที่บ้านก็ได้เนาะ
ครับ ครับแต่ก่อนเขาจะทำ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถ่าย
เวลาเขาจุดธูปผมก็จะไปถ่ายเวลาเขาทำอะไรผมก็ถ่ายหมด
ถ่ายหมดเนาะ
ครับแต่ทุกวัน เขาไม่ให้ถ่าย
อ๋อเขาไม่ให้ถ่าย
ครับไม่ให้ถ่าย้ก็เลยไม่ได้ถ่าย
โอ แต่เขาบอก แต่เขาบอกแล้วเขาเขียนให้เลย
แต่ถ้าเขาบอกเขาจะมาเขียนให้แต่บอกว่าเขาบอกว่า ไม่ต้องถ่ายนะถ้าถ่ายไม่เขียนให้ก็เลยต้องเอาใจเขาก่อน
อืม อ๋อ
ครับ อันนี้ถ้าได้มากระท่อมละสังขารถ้าเห็น
ค่ะ
พ่อเขาก็ลองถามดูก็ได้เผื่อ เผื่อไม่เชื่ออันนี้
จ้ะพี่แอมเนาะ
<laughs> ครับผู้ช่วยแอมก็คือ
จ้ะ ผู้ช่วยแอม
คุณวสันต์พิรักษ์เกียรติงามนั่นแหละ
อืม พ่อแม่ให้เออลูกให้โชคพ่อแม่ตลอดเลยเนาะ
ครับ ตั้งแต่พูดง่ายๆตั้งแต่เขาออกรถมาใหม่ตั้งแต่ มี ตั้งแต่น้องภูมิคลอดมาแล้วก็พูดได้คือ ช่วงนั้นก็ประมาณอายุหนึ่งขวบก็บอกเลขมาตลอดเลย
อืม จ้ะจนทุกวันนี้เนาะ
ครับ ครับจนทุกวันแต่ก่อนเขาสวดสวดคาถาหลวงปู่ได้หมด แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยสวดไปโรงเรียนก็เลยลืม
อืมอันนี้เขาได้ชั้นไหนแล้วคะพี่
ขึ้นปสองปีนี้
ปสอง
ครับปสองปีนี้ ดูเลขเขาเขียนเองก็น่าจะรู้เลยปสองปหนึ่งเขาเขียนได้ตั้งแต่ปหนึ่งตั้งแต่ศูนย์เป็น โรงเรียนศูนย์
ตั้งแต่โรงเรียนศูนย์เนาะ
ครับ
เขาเขียนเป็นเขียนตัวเลขได้เนาะ
เขียนเป็นครับ
แล้วตอนนั้นก็ยังไม่ได้เขียนตัวเลขเขียนอยู่เนาะ ศูนย์ศูนย์เขียนอยู่เนาะ
บอก ครับตอนตอนศูนย์เขาก็เขียนอยู่
ตอนศูนย์เขาก็เขียนอยู่
ครับ
อืม
เป็นแนวทางได้อย่าว่าเด็ก
จ้ะเป็นแนวทางเนาะเพราะว่าน้องภูมิ
ครับพอเขาให้ถูกจริงๆคือผม อยากอยากปล่อยเลขน้องภูมิเผื่อบางทีโชคดวงชะตาเราถูกกับน้องภูมิก็จะถูกแต่ถ้าโชคดวงชะตาไม่ถูกก็คือเหมือน
ค่ะ
ตอนนั้นบอกมีถูกบ้างมีผิดบ้างแต่ที่แม่เขาซื้อมานี่ก็ถูกตลอดตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้าอันนั้นก็ได้เกือบแสน
ค่ะ อืม จ้ะ
ครับ
ค่ะความฝัน
แล้วก็ก่อนโน้นก็ได้รางวัลที่สี่แล้วก็รางวัลที่สอง
อืม
ได้กับหลวงปู่นี่แหละ
ค่ะตัวเลขที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลก็ก็มีอยู่ที่อ่าต้นมะขามเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าท่านใดมาก็ไปดูก็ได้นะคะเนาะแล้วก็จุดธูปเสียงทาย
ครับในต้นมะขามแล้วก็จุดธูปเสียงทายแล้วก็ล้วงไหในไอ้ล้วงโอ่ง
จ้ะมีมีที่ขอเอ่อหลายที่เนาะ
นำโชค ครับมีที่ขอเยอะแยะครับ
แล้วก็ความฝันพิทัศน์
ครับแต่ถ้าอยากถามผมก็เข้ามาข้างหลังเลยก็จะมีจะเขียนไว้แบบนี้
แล้วก็ ค่ะ พิทัศน์ก็จะประจำอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับจะไปจำอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
อันนี้ถ้าผมฝันปุ๊บผมก็จะเขียนไว้แบบนี้
อืมค่ะเขียนไว้ในกระดาษเนาะ
เขียนแบบนี้ ครับมาดูได้เลย
ค่ะที่ตรงนี้ก็มีเอ่อที่ขอโชคขอลาภก็มีตรงไหเนาะพี่
ครับ
ล้วงไหแล้วก็ต้นมะขามหลวงปู่หลังกระท่อมเนาะแล้วก็จุดธูป
ครับ ครับบางคนเขาก็ได้ใน
ขอ
จอมปลวกหลวงปู่บางคนเขาก็ได้ที่องค์ใหญ่
ค่ะเออ จอมปลวกด้วยเนาะโอ้หลายที่มากเลยเนาะ
ครับ หลายที่
ค่ะแล้วก็ความฝันพิทัศน์แล้วก็ตัวเลขน้องภูมิเนาะ
ครับ
ค่ะ มาก็สอบถามกับพิทัศน์ได้เลยค่ะ
อันนี้ถ้ามามามาข้างหน้าไม่เห็นผมก็เข้ามาข้างหลังผมจะอยู่ตรงนี้ จะนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดแต่ถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ไม่มาปุ๊บผมก็จะออกไปดูไฟบ้างกวาดบ้างทำทุกอย่างคือจะไม่อยู่นิ่ง
จ้ะ
ก็จะทำถวายหลวงปู่ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่อันนี้ ว่าจะ บอก เอฟ ซี ว่าจะ ลาดพื้นสถานที่ตรงนี้แต่ยังไม่มีปัจจัยอันนี้ก็เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ
ก็ประมาณสามเที่ยวสี่เที่ยวนี่นะ
จ้ะ
ก็เลยตอนนี้ก็ยังยังไม่รู้ข้อมูลว่าจะหมดกี่หมื่นกี่หมื่น เอฟ ซี ไว้ก่อนว่าจะ
ค่ะ
ลาดพื้นตรงนี้เพราะเวลาฝนตกมามันจะไหลไหลไหลไปหมด
ใช่ดินก็ไหลไปด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับมันสไลด์สไลด์ลง
ค่ะ
ขณะที่นอนผมก็ยังจะตกสระอยู่แล้ว เพราะน้ำมันไหลเข้ามาครับ
<laughs> ฝนตกฝนแรงเนาะ
อันนี้ก็เลยว่าจะลาดพื้น
ถ้าฝนมาก็จะท่วมตรงนี้เลยเนาะพี่เนาะนี่ป่าย่างนะคะนี่ตรงนี้ท่วมเลยนะคะ
ครับท่วมเต็มหมดเลย ครับ
ค่ะระบายไม่ทันเนาะพี่เนาะ
ครับอันนี้ก็
ค่ะอ่ะดู
บอก เอฟ ซี ไว้ก่อนว่าจะ
จ้ะ
จะลาดพื้นถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ติดต่อผมมาได้เลย
ค่ะ
ครับ
กับพิทัศน์เลยเนาะ
อยากเป็นเจ้าภาพครับ
จ้ะ
อันนี้ขอบอกเบอร์โทรอีกนิดนึง
จ้ะ
ครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สอง
ค่ะ
อันนี้ถ้าอยาก
อันนี้เบอร์เบอร์โทรของพิทัศน์โดยตรงนะคะ
อยาก ครับอยากอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ
จ้ะ
เทพื้นให้หลวงปู่
โทรมา
ก็ประมาณตีไปประมาณสักหกเจ็ดหมื่นประมาณนี้แหละ
อืมค่ะ
ครับ ก็จ้างช่างจ้างอะไรอีกก็เราก็ต้อง ดู งบประมาณก่อน
จ้ะ
ครับ
ค่ะมาดูตัวเลขน้องภูมิเนาะ
อันนี้ก็เลขน้องภูมิต่อ ครับ
ค่ะน้องเขียนให้แล้วก็จุดธูปให้นะคะ
ครับ น้องเขียนให้หกห้าเจ็ดเขียนเมื่อวันอาทิตย์
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาแล้วก็จุดธูปสี่สองศูนย์
จ้ะ
แต่น้องภูมิเขาถูกตลอดแต่งวดนี้ไม่รู้เข้าหรือเปล่าถ้าผิดก็อย่าว่ากัน
จ้ะ ค่ะก็ให้แนวทางเนาะให้เป็นแนวทาง
ก็เป็นแนวทางครับคือคือ ผมอยากบอกให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้ถูกได้มีปัจจุปัจจัยมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมละสังขาร
ค่ะ แต่ก่อนก็ลงบ่อยเนาะเลขน้องภูมิลงบ่อยแต่ทีนี้ก็อ่าไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าพิทัศน์บางครั้งก็ลืมบอกบ้างอะไรบ้างนะคะ
ครับก็ลงบ่อย ครับ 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 บางทีก็บอกแต่ปากแต่ไม่ได้ทำ
อ่าพอ
YouTube
จ้ะ
เอฟ ซี ก็ไม่รู้
ใช่ค่ะเนี่ยมาวันนี้แหละพี่บอกว่าเลขน้องภูมิมาแล้วเนาะ
ครับ ก็เลยวัน วันนี้ก็เลยดึงดึงกระดาษมาที่น้องภูมิเขียนให้ก็เลย
อืม
อยาก
ค่ะ
เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ดูถ้าชอบก็ซื้อตามถ้าไม่ชอบเราก็ดูเป็นธรรมดาครับ
จ้ะ ผ่านจ้ะผ่านได้ค่ะ เนาะ
ครับอย่าติอย่าว่าอย่าด่ากัน
จ้ะ
ก็ดูเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพิทัศน์มากๆนะคะสำหรับตัวเลขนะคะที่แบ่งปันนะคะให้เอฟ
ครับผม ครับ
ซี
แต่ก็อย่าลืมเลข
อ่าแฟนช่อง
ความฝันของผมเด้อสี่เก้าถ้าสามตัวก็ ตามนี้เลยแปดสี่เก้า
ค่ะอันนี้โค้งสุดท้ายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายอีก
แล้วก็ ห้าสี่เก้าอันนี้ยังโค้งสุดท้ายยังยังยังไม่นอนฝันกับฝันอยู่ทุกวันแต่
ยังไม่ฝันเหรอคะ ต้องเอาใกล้ๆวันก่อนเนาะ
อันไหนที่ มันไม่ไม่เข้ากับตัวเลขผมก็จะไม่เล่าแต่ฝันทุกวัน
อ๋ออันนี้ก็
ครับ
ฝันทุกวันแต่ว่ายังก็ยังไม่เข้าเนาะ
ครับ แต่บางทีก็นอนไม่หลับเลยก็มีทั้งคืนเมื่อ
อืม
วันพระประมาณตีสามยังไม่หลับ
อืมค่ะ
ครับก็เลยลุกไปก่อไฟหลวงปู่แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว
จ้ะ
ครับอันนี้ก็ ฝั่ง เอฟ ซี ว่าจะเทพื้นตรงนี้ก็ขอที่ถึงแม้ว่าเลขไม่ถูกแต่เราก็ทำให้หลวงปู่
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ทำเอาเองผมก็ทำถวายหลวงปู่แล้วก็ดูแลหลวงปู่ เอาชีวิตแลกกับหลวงปู่เนี่ยแหละ <laughs> ดูแลหลวงปู่จนจนวันสุดท้าย
จ้ะ จ้า จ้า
ครับถึงแม้ว่าไม่มีอะไรก็เต็มใจช่วยหลวงปู่เพราะเคยดูแลท่านตั้งแต่ท่านยังไม่ละสังขาร
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูแลตลอดไปแล้วก็จะเป็นแนวทางให้
จ้ะ
เอฟ ซี
ไปตลอดเนาะพี่เนาะ
ตลอดจนจนวันสุดท้ายถึงแม้ว่าผิดบ้างถูกบ้างก็เต็มใจอยากบอก
ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องธรรมดาปกติเนาะพี่เนาะมีผิดมีถูก
ครับผม ครับผม ครับก็มีผิดมีถูกนะลิ้นกับฟันยังกัดกันเลย
ค่ะ ให้เป็นแนวทาง จ้าใช่ค่ะพี่เนาะ
<laughs> ครับผมอันนี้ก็ขอให้
จ้า
เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีอยู่มีกิน
ค่ะ จ้า
มีอยู่มีเก็บ
จ้า
มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ